เนี่ยแหละเนี่ยแหละเดรสที่สาวอวบใส่แล้วถูกต้องที่สุด ใครที่หาชุดเดรสใส่ไปดินเนอร์ ใส่ไปออกงานช่วงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เธอ ไปดินเนอร์ไปสังสรรค์ไปสวยๆ ออกเดทอะไรใดๆ สวยแบบติด glam เบาๆ ในราคาหลักร้อย ให้ดูความ detail ด้านหน้า มีแขนตรงนี้มีลูกเล่น แต่มาในราคาหลักร้อย ไปใส่ shapewear มาแล้วนะคะ มีความโซะเพิ่มมากขึ้น ให้ดูด้านข้างอื้อแบบสวยจริงเธอความที่เขาเป็นผ้าซาตินอะใส่แล้วมันติด glam แน่นอนนะลืมบอกว่าเดรสตรงเนี้ยจริงๆเขามีสายใสๆเป็นสายใสๆแบบนี้ติดมากับชุดนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าการมีสายบาร์ต่อให้เป็นสายใสอะมันก็ไม่สุดอะทุกคนเพราะฉะนั้นเก็บเข้าไปค่ะ เดี๋ยวขอเป็นรองเท้าคู่นี้นะคะ ของซาร่าสวยมากเข้ากับชุดสีแชมเปญสุดๆ แล้วก็กระเป๋าเป็นของ Coccinelle ใบนี้ ไปใส่ส้นสูงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากแม่ ส้นสูงคือแบบโซเลิศเลิศที่สุด total look ของเราจะประมาณนี้นะคะ สวยสับสวยสูที่สุด จริงๆอ่ะชุดเนี่ยเราว่าไม่จำเป็นต้องใส่แค่วาเลนไทน์นะคะ ใส่ไปงานแต่งใส่ไปออกงานกลางคืน gala dinner อะไรใดๆเราว่ามันได้นะ สีแชมเปญนะคะสาวอวบใส่ได้ค่ะ ไม่ได้ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นอะไรใดๆใดๆก็คือไปตามค่ะชุดนี้เออโซจริง